เมื่อกี้นี้เอ่อป้าต้อยเขาบอกให้เรารอตรงนี้
อ๋อเขาอ้อมไปเอาบันไดนี่เลยเนาะ
ป้าต้อยไม่ต้องเลื่อนหรอกเดี๋ยวอิ่มเขาปีนเข้าไปดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เลอะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดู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  อ่าวันนี้เรามาดูลำรางตาแก่กัน นะคะที่คนสงสัยว่าอยู่ตรงไหน ก็ ลำบากนิดนึงนะ ระวังลื่นนะจ๊ะ อันนี้บอกตัวเอง <laughs> กำลังเดินไปจุด ที่จะเห็น ขอบคุณค่ะไป
ตรงนั้นมันเป็นหนามแล้วนายเข้าตรงนี้
จะปีนขึ้นไป ได้ค่ะ ดูดู ดูดู อ๋อ นี่นะคะนี่คือจุดที่ทำงานไปแล้วนะคะ นี่ก็ได้เครื่องจักรก็เลยทำงานได้รวดเร็วนะคะถ้าเป็นกำลังคนก็คงต้องใช้เวลาพอสมควร ก็จะเห็นว่าจุดนี้คือจุดที่เอ่อมีกอหญ้านะคะมีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่เป็นจุดที่ขวางทางน้ำไหลผ่านนะคะก็จะเห็นหมู่บ้านที่อยู่รอบๆนะคะก็อยากให้มีหน่วยงานที่มาคอยดูแลให้ลำรางเหล่านี้นะคะได้ใช้อย่างเรียกว่ามีประสิทธิภาพนะคะอย่างนี้